สวัสดีปีเสือนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรงตลอดปีเสือปีนี้เลยนะครับผมก็ใครกำลังเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาถึงคราวของกัปตันลูฟี่ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโฮซ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นงาน KOA นะครับผมชื่อย่อมาจาก King of Artist นะครับผมของงาน One Piece นะครับผมแล้วตัวนี้ก็เป็นโมเดลลูฟี่นะครับผมหมวกฟางนะครับพระเอกของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับก็งานตัวนี้สวยทีเดียวครับผมสำหรับผมเนี่ยนะครับผมก็ให้คะแนนเลยครับผมว่า 9.5 นะครับผม และนะครับผมถ้าใครเคยเห็นงานตัวที่เป็นงานจีนนะครับเป็นงานจีนก๊อปนะครับผมก็จริงๆแล้วรายละเอียด detail มันก็จะแทบคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็คือแบบถ้าใครไม่เคยเห็นตัว งานแท้เนี่ยนะครับผมก็อาจจะแทบแยกไม่ออกนะครับผมแต่การสังเกตง่ายๆนะครับผมสำหรับงานแท้กับงาน ก๊อปนะครับผมก็คือตัวที่เป็นงานแท้เนี่ยนะครับผม ผิวมันจะอย่างนี้ครับผมผิวมันจะแบบไม่มันนะครับผมถ้าเป็นงานจีนก๊อปเนี่ยผิวมันจะมันๆนะครับผมมันจะมันๆหน่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะมี สีเลอะบ้างนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีสีเลอะเลยนะครับผมถ้าเป็นงานตัวที่เป็นงานจีนนะครับ ก็มาพูดถึงโมเดลตัวนี้ต่อนะครับผมโมเดลตัวนี้นะครับผมก็เป็นงานมือสองนะครับผมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฐานของมันนะครับผมก็คือเป็นฐานที่สำหรับ เป็นยืนนะครับตัวมันก็สามารถที่จะถอดออกได้2ท่อนแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมนี่แล้วก็ งานสวยมากนะครับผมก็อันนี้อุปกรณ์ครบครับก็คือแบบไม่หักไม่กาวนะครับผมนะครับพวกหน้าตาแล้วว่าแบบหมวกอะไรเงี้ยครับหมวก ลูฟี่นะครับผมเนี่ยนะครับผมแทบจะเหมือนใน อาจจะเรียกว่าบางทีก็ทำดีกว่าในการ์ตูนด้วยซ้ำนะครับผมนี่นะครับพวกโมเดลของค่ายนี้นะครับ King of Artist นะครับ สำหรับใครที่เก็บโมเดลค่ายนี้มันเนี่ยอยู่นะครับผมคิดว่ามันก็จะ เขาเรียก detail มันจะสวยขึ้นมาเป็นจะเรียกว่าถ้าคนที่มีงบกลางๆแล้วกันนะครับคนที่มีงบกลางๆเนี่ยนะครับผมก็คือ ผมว่าสามารถที่จะ หางานของค่ายนี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีออกมาหลายตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้ผมเอา ลูฟี่ออกมารีวิวก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือแบบมันเป็นตัวงานมือสองนะครับผมแล้วก็บางตัวเนี่ยผมที่ผมมีเป็นมือหนึ่งนะครับผมก็อาจจะ ไม่ได้แกะรีวิวแบบนี้ให้ดูนะครับผมแต่ว่าแค่จะบอกว่าตัวผมมีของแท้นะครับผมแล้วก็ สามารถที่ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ครับผมเพราะว่าอันนี้ผมก็เริ่มจะเหมือนกับว่าจะปล่อยของออกไปแล้วนะครับผมก็คือแบบจะไม่ค่อยเก็บไว้แล้วนะนี่ตัวนี้ก็เป็นหมวกนี่นะครับ หมวกก็เป็นหมวกที่สามารถที่จะปรับได้นิดหน่อยนะครับหมวกเนี่ยจะปรับได้นิดหน่อยนะครับ แต่นะครับผมก็ไม่สามารถดึงออกมาจากตัวลูฟี่ได้นะครับผมก็จะ คล้องคอลูฟี่ไว้แบบนี้นะครับ และก็มาดูตัวท่อนล่างต่อนะครับท่อนล่างเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น ลูฟี่ใส่กางเกงยีนนะครับผมซึ่งถ้าในการ์ตูนเนี่ยนะฮะเราอาจจะมองไม่ออกนะครับว่าลูฟี่ใส่กางเกงเป็นเหมือนกางเกงยีนอะไรอยู่นะครับผมแต่ซีรีส์นี้นะครับผมเขาก็เหมือนกับทำ detail ให้เห็นเลยนะครับผมว่าเป็นใส่กางเกงยีนนะครับแล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวกรองเท้านะครับผมร่องรอยนี่นะครับกางเกงยีนของลูฟี่นะครับแล้วก็ตัวเนี่ยครับตัวด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับมีเป็นเหมือนกับตัวที่ สำหรับยี่ห้อของเกงยีนนะครับผมแล้วก็เหมือนกับที่ใส่เข็มขัดได้ด้วยนะครับผมนี่อันนี้นะครับก็วัสดุค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมตัว PVC ตัวนี้นะครับ เนี่ยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรง ฝ่าเท้านะครับผมตรงข้อเท้านะครับของลูฟี่นะครับผมก็จะเห็นว่ามีร่องรอยของการเหมือนกับว่ากำลัง ออกแรงนะครับผมกำลังเบ่งพลังอยู่นะครับนี่ครับคือแบบมีรอยยับของผิวหนังนะครับเส้นเลือดนะครับขึ้นเลยนะครับนี่ก็เป็นตัวรองเท้านะครับใครเป็นแฟนของ ค่ายนี้ผมว่าแนะนำเลยครับต้องมีตัวลูฟี่ตัวนี้ไว้อยู่นะครับเพราะว่านะครับ มันจะเป็น ต่อไปเนี่ยนะครับผมว่ามันจะเป็นตัวที่หายากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะ มา ผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผมสำหรับงาน มือหนึ่งเท่าไหร่นะครับผมว่ามีสองอาจจะ พอเห็นบ้างนะครับผมแต่ถามว่าหายากไหมก็ต้องบอกว่าไม่ยากนะครับผมถ้า มีคนเอาออกมาปล่อยเรื่ออะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่า มันยังพอหาได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวฐานนะครับนี่ให้ดูนะเนี่ยตัวฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับงานของแท้ก็จะ วัสดุมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใคร แบบเคาะแล้วก็จะเสียงดังก๊อกก๊อกอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็น ของงานจีนงานก๊อปเนี่ยผิวมันจะมันๆหน่อยนะครับผมแล้วก็แบบสีบางอย่างมันก็อาจจะเลอะไปนะครับผม ก็แนะนำนะครับผมสำหรับตัวนี้และวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ